ยอมรับแอ๊ด คาราบาวมาจีบเจอผู้ชายใหม่จ้างมีลูก ห้าสิบ ล้านค่ะ ทางด้านของสิรินทา นิยากรเป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงชาวไทยที่มีผลงานเป็นที่รู้จักอย่างมากมายค่ะ คือรู้ว่าเขาหลอกและจะขอก็รีบขอ สิรินทาเกิดที่เขตบางเขนกรุงเทพมหานครค่ะ มีผลงานเพลงออกมาอย่างมากมาย ทั้งในแนวสนุกสนานและหวานซึ้ง ชะตาชีวิตไม่เป็นดั่งฝัน แล้วก็ยังมีอีกมากมายค่ะต้องบอกว่าเขาเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่มีผลงานการันตีถึงความสามารถ งานนี้ได้มีโอกาสพูดคุยค่ะ บอกว่าแอ๊ด คาราบาวเนี่ยเคยจีบจริงไหม พี่แอ๊ดแกก็เพิ่งกลับจากเมืองนอกนะ ไปอยู่วงเขาเดินสายแบบใกล้ชิด เขาก็เงียบๆไม่ค่อยพูดหรอก ตอนแรกไม่รู้จนมีแบบยับบาวเดอะมูฟวี่ เพิ่งจะรู้ว่าเขามีความรู้สึกกับเราแบบนี้หรอ เขาเงียบมาก แต่แสดงออกแบบผู้ใหญ่ก็คงจะเห็นแต่ก็บ้างมีบ้างแบบจับมือไม่ค่อยอะไรนะ ก็ต้องจีบแหละ แกมีมารับมาส่ง จำได้รถคันเล็กๆตอนนั้น ขับน้ำมาส่งหน้าบ้าน เขาเนี่ยปีนไม่ให้เราเหยียบน้ำ ยอมรับตอนนั้นก็ชอบพี่เขา เพราะว่าได้ใกล้ชิดกัน เขาก็มีทีท่ามาชอบ แม่ก็รู้ พอมาเจอผู้บริหารคนนี้เขาก็แบบว่าเฟซพยายามหายไปแบบพยายามเฟดตัวเองออกไปเลย ทาก็อยากไปอยู่วงพี่แอดนะ แต่ว่าบอบอเนี่ยคือไม่ได้ถามว่ากลับมาเจอกันเมื่อไม่นานมานี้เอง ตอนอายุสิบแปด ตรงชีวิตจริง รักสมัยเรียน คิดว่าจะสมหวัง คิดว่าใช่ ผู้ชายคนหนึ่งก็มีเหตุให้คลาดแคล้วกันหลายครั้ง จนฝ่ายชายแต่งงาน นักร้องเจ้าของเพลงนี้ต้องบอกว่าสุดช้ำในเรื่องของความรักมาอย่างมากมาย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันนั่นเองค่ะ